มือใหม่หัดซื้อบ้านฟังทางนี้ค่ะ บ้านสไตล์ไหนที่ใช่กับเราฟังคลิปนี้มีคำตอบ คือหลายๆคนอะลังเลมากเลยนะคะว่าจะซื้อบ้านสักหลังหนึ่งเนี่ยอยากได้แบบไหนดี เพราะมันมีแบบประเภทให้เลือกเยอะมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอนโด เป็นทาวน์เฮาส์เป็นบ้านเดี่ยว หรือเป็นบ้านแฝดบอกก่อนเลยว่าบ้านแต่ละสไตล์มีทั้งข้อดีและข้อเสียแตกต่างกันอยู่ที่ว่าเราอยากได้ไลฟ์สไตล์แบบไหนเท่านั้นเองค่ะสำหรับคอนโดนะคะเหมาะกับคนที่ไม่ชอบพื้นที่เยอะแบบอยู่คนเดียวแล้วถ้าบ้านใหญ่ๆเนี่ยเหงาแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยเหมาะกับแบบอยู่คอนโดแน่นอน เพราะว่าพื้นที่มันก็จะเป็นจำกัดอยู่ แค่ตรงนั้นเริ่มต้นที่ ยี่สิบห้า ตารางเมตรนะคะ ก็มีห้องนอน มีห้องครัว มีห้องน้ำมีห้องโถง เสร็จสรรพอยู่ในที่เดียวเลยก็คือแบบเดินไปหาง่าย อยู่ไหนเดินแป๊บๆก็ถึงอะไรอย่างเงี้ยสำหรับแบบว่าคนที่ขี้เกียจนั่นเอง <laughs> ไม่อยากแบบเดินเยอะ บางทีแบบไม่ชอบพื้นที่เยอะอย่างเงี้ย เพราะว่ามันจะต้องดูแลเยอะเป็นพิเศษ อาจจะแบบไม่ชอบทำงานบ้านอย่างเช่นอ้อมเนี่ยไม่ชอบเลย อาจจะต้องเลือกเป็นอยู่คอนโดเนาะ เพราะว่าทำแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว แล้วก็เดินทางสะดวกค่ะ เพราะว่าคอนโดส่วนใหญ่มักจะสร้างไว้อยู่ใกล้ๆกับพวกรถไฟฟ้า รถประจำทางเงี้ยค่ะ มันจะเดินทางง่ายแบบเดินลงมาปุ๊บอาจจะถึงป้ายรถเมล์เลย เดินลงมาปุ๊บอาจจะถึงรถไฟฟ้าเลย หรือว่าแบบเดินไปอีกหน่อยก็ถึงรถไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยสำหรับคนที่ทำงานในเมืองอะไรเงี้ยมันจะง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ ก็เดินทางง่ายไม่จำเป็นต้องมีรถอะไรอย่างเงี้ย ข้อดีเลยคือตรงนี้ แล้วก็เหมาะมากๆนะคะสำหรับคนที่มีสมาชิกในบ้านอยู่แค่คนหรือสองคนอย่างเงี้ยก็กำลังพอดีค่ะ ขนาดที่ไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไปก็เหมาะที่จะอยู่ด้วยกันนั่นเองค่ะ แต่อาจจะไม่เหมาะกับคนที่มีสมาชิกเพิ่มขึ้น เช่น เรามีลูกน้อยเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยอาจจะต้องการพื้นที่มากขึ้นในการที่มีของของลูก มีพื้นที่ของลูกอะไรอย่างเงี้ยเอออาจจะต้องขยับขยายไปเป็นทาวน์เฮาส์หรือเป็นบ้านเดี่ยวนั่นเอง ส่วนข้อดีอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ ก็คือมี facility เยอะนั่นเอง ก็จะมีพวกแบบสระว่ายน้ำมีฟิตเนส มีห้องอ่านหนังสือ แล้วแต่ว่าคอนโดแต่ละที่เขาจะทำ option ไหนมาเพื่อเซิร์ฟเรานั่นเองค่ะ และที่สำคัญเลยก็คือมีรปภค่ะทำให้มันมีความปลอดภัยค่อนข้างเยอะ ถ้าใครอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะตอบโจทย์ เพราะว่าบางชั้นเขาก็จะล็อกไว้เลยนะว่าขึ้นลิฟต์ไปห้องเนี่ยจะต้องมีคีย์การ์ด และคีย์การ์ดก็ล็อกชั้นด้วยอะไรประมาณนั้นมันจะแบบมีความปลอดภัยมากเป็นพิเศษนั่นเอง แต่คอนโดก็มีข้อเสียเหมือนกันนะคะ อาจจะไม่เหมาะกับคนที่มีรถยนต์ เพราะว่าคอนโดเนี่ยเขาจะจำกัดที่จอดรถ หรือว่าบางทีอ่ะถ้าไม่ได้จำกัดก็จะมีต้องเสียค่าจอดรถรายเดือนอีกอ่ะถ้าใครไม่ติดตรงนี้ก็คืออาจจะโอเคแหละ แต่ว่าถ้าใครไม่โอเคก็อาจจะต้องขยับไปเป็นบ้านแทนนั่นเอง เพราะว่าบ้านส่วนใหญ่เขาก็จะมีที่จอดรถให้นะคะอ๋อลืมบอกคือบางที่อ่ะถ้าเขาให้จอดอ่ะมันก็จะจอดได้ไม่สุด เขาจะเตรียมให้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ของลูกบ้านเท่านั้นเองนะคะสำหรับคอนโด อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือเวลาข้างห้องเขาทำกิจกรรมอะไรกันอย่างเงี้ยเราก็จะได้ยินแน่นอนเป็นพิเศษ เพราะว่าเราใช้ผนังร่วมกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อเสีย เพราะว่ามันก็จะได้ยินค่อนข้างเยอะถ้าใครทำครัวทำอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบได้ยินถึงห้องเราได้กลิ่นถึงห้องเราอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้ ถ้าใครแบบไม่ได้ติดตรงนี้ก็ไม่ว่ากัน แต่ถ้าใครติดตรงนี้คอนโดก็อาจจะยังไม่เหมาะ เพราะว่าบางทีเคยเจอเคยเจอเหตุการณ์แบบเพื่อนบ่นเพื่อนบ่นว่าแบบเอ้ยมันมีห้องนึงทำกับข้าวตั้งแต่ตีสี่ตีห้าเลยอะเพื่อที่แบบว่าจะขนกับข้าวไปกินที่ทำงาน แล้วยังไงคือเราตื่นสายทำงานเจ็ดโมงเราอยากตื่นหกโมงเงี้ยแต่เขาตื่นตีสามตีสี่เพื่อมาทำกับข้าวแล้วก็แบบจุ้งจิ้งจุ้งจิ้งเราก็ต้องตื่นแล้วอันเนี้ยมันก็อาจจะเกิดเป็นความรำคาญนั่นเองค่ะแล้วก็คอนโดเนี่ยมันจะกฎค่อนข้างเยอะ ถ้าใครแบบไม่ชอบให้มีระเบียบเยอะเนี่ยก็อาจจะไม่เหมาะกับคอนโด แต่ว่าถ้าจริงๆสำหรับอ้อมอะกฎมันเยอะ แต่ก็ไม่ได้ติดอะไรมากมาย แล้วก็คอนโดเนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับคนที่ชอบเลี้ยงสัตว์เลี้ยงนั่นเองค่ะ เพราะว่าคอนโดหลายๆที่เขาจะไม่อนุญาตให้เราเลี้ยงสัตว์ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็มีพัฒนาขึ้นแล้วแหละ บางที่เขาก็แบบเอาสัตว์เลี้ยงขึ้นได้เพื่อเป็นแบบว่าจุดขายอะไรประมาณนั้น อาจจะต้องดูดีๆหน่อยว่าคอนโดนี้เอาสัตว์เลี้ยงเข้าได้หรือเปล่า อ้อที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของข้อเสียของคอนโดเลยคือคอนโดจะไม่ได้เป็นโฉนดที่ดินนะคะ จะได้เป็นกรรมสิทธิ์รวมจำชื่อไม่ได้กรรมสิทธิ์ห้องชุดก็คือได้เป็นเหมือนแผ่นโฉนดที่ดินนั่นแหละค่ะ แต่ว่าเขาจะเขียนข้างบนว่าเป็นกรรมสิทธิ์ห้องชุด จะไม่ได้ประโยชน์ในที่ดินตรงนั้นนะคะ เพราะว่าทุกคนจะใช้ชื่อร่วมกันในที่แปลงนั้นนั่นเอง ถ้าใครอยากได้โฉนดอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องบ้านค่ะบ้าน เพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของเราคนเดียวเลยสำหรับบ้านที่เป็นทาวน์เฮาส์หรือบ้านแฝดนะคะ มันจะคล้ายๆกันทาวน์เฮาส์เนี่ยเขาจะบ้านสองข้างติดกันเลย ส่วนบ้านแฝดเนี่ยมันจะเป็นบ้านติดกันที่เป็นคู่เป็นคู่เป็นคู่ แต่บ้านแฝดเราจะได้แค่หลังเดียวนะคะ ก็คือสมมติเป็นเป็นหลังซ้ายขวาที่มีตรงกลางติดกันอย่างเงี้ยเราจะได้ฟากหนึ่งเป็นของเราค่ะ ได้แค่หลังเดียว แต่ว่าทาวน์เฮาส์เนี่ยมันจะบ้านติดกันขนาบซ้ายขนาบขวาเลยอะไรประมาณนี้สำหรับใครที่มีสมาชิกครอบครัวประมาณสองคนขึ้นไปหนึ่งคนอาจจะได้แหละถ้าไม่ติดอะไร ถ้าไม่ได้รู้สึกเหงาเกินเกินไปอ่ะคนเดียวก็อาจจะยังอยู่ได้ เพราะว่าเพื่อนอ้อมก็อยู่บ้านทาวน์เฮาส์แบบคนเดียว อยู่ได้ อยู่ได้แน่นอน แต่แมวเต็มเลย ก็คือเหมาะกับคนที่รู้สึกไลฟ์สไตล์คอนโดมันไม่ตอบโจทย์และ แต่ว่ามีงบเกินมาจากคอนโดไม่เยอะมากเนี่ยอาจจะต้องขยับมาเป็นทาวน์เฮาส์ซึ่งข้อดีของทาวน์เฮาส์เลยอ่ะเขาจะมีที่จอดในบ้านให้เราได้หนึ่งคันนั่นเองค่ะ คือเป็นอย่างต่ำนะ บางที่เขาก็จะเป็นที่จอดสองที่ให้ แล้วแต่การออกแบบของแต่ละโครงการนั่นเองค่ะ แล้วก็มันจะเพิ่มความเป็นส่วนตัวให้อีกนิดนึง ถ้าสมมติว่าในบ้านมีสองคนอย่างเงี้ยอาจจะแบบได้เวลาส่วนตัวห้องใครห้องมันอะไรเงี้ยเป็นสองห้องนอนขึ้นไป เพราะว่าอย่างคอนโดเนี่ยมันจะมีไม่เยอะนะที่จะมีสองห้องนอนให้ในห้องห้องเดียว เพราะส่วนใหญ่ก็จะเป็นห้องสตูดิโอหรือไม่ก็เป็น one bedroom อะไรประมาณนั้นทาวน์เฮาส์เนี่ยถ้าแบบยิ่งเป็นคนชอบแต่งบ้านนะก็อาจจะชอบทาวน์เฮาส์มากกว่าที่จะเป็นคอนโด
Okay.
เพราะว่าด้วยพื้นที่ใช้สอยอ่ะมันเยอะขึ้น มันก็จะมีมุมให้เราตกแต่งได้มากขึ้น วันนี้อยากได้มุมแบบนี้ก็เปลี่ยนของเอาไปตกแต่ง วันนี้อยากได้อีกแบบนึงก็เอาไปเปลี่ยน เอาของวนเปลี่ยนได้เรื่อยๆ แล้วก็ยังมีโซนให้เราเก็บของได้ด้วยค่ะ เพราะว่าคอนโดที่เก็บของมันจะค่อนข้างน้อยนั่นเอง แต่ทาวน์เฮาส์บางที่มันก็จะมี facility ที่ให้เราเหมือนคอนโดเหมือนกันนะคะ ซึ่งอันเนี้ยมันจะต้องแล้วแต่โครงการเลยว่าเขาจะมีเซิร์ฟให้หรือเปล่า อย่างแบบพวกสระว่ายน้ำฟิตเนสอะไรเงี้ยสวนสาธารณะเขาอาจจะมีให้ก็ได้ ถ้าแบบว่าเป็นคนที่ชอบเฮฮาปาร์ตี้มีเพื่อนเยอะอะไรเงี้ยอยากมีเพื่อนบ้านเยอะๆทาวน์เฮาส์เนี่ยน่าจะตอบโจทย์ที่สุด เพราะว่าในโครงการอะทาวน์เฮาส์มันใช้พื้นที่น้อยกว่าบ้านเดี่ยวใช่ไหมมันจะมีบ้านหลายๆหลัง แล้วมันก็จะมีเพื่อนบ้านเยอะคอยเอาไว้คุยกันคอยดูแลช่วยเหลือกัน ซึ่งคอนโดอ่ะมันจะยากตรงที่แบบมันต้องปิดประตูอยู่ห้องใครห้องมันอ่ะมันเปิดประตูค้างไว้ไม่ค่อยได้ แต่อย่างทาวน์เฮาส์อ่ะเราออกมานั่งนอกบ้านอย่างเงี้ยแล้วเราก็ยังทักทายกันได้ตามปกติประมาณนั้น รู้สึกว่ามันจะไม่ได้เหงาเหมือนคอนโดที่มันจะเจอกันยากอะถ้าไม่ได้อยู่ในส่วนกลางที่จะคุยกันได้ เพราะว่าห้องมันต้องปิดตลอดเวลา ข้อดีของมันอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือเราสามารถเลี้ยงสัตว์ได้แหละ เราก็อาจจะได้มีพื้นที่ไว้สำหรับเลี้ยงน้องนะคะ แล้วก็เออได้มีพื้นที่ให้น้องเขาด้วย แล้วก็พอเป็นทาวน์เฮาส์เนี่ยมันเป็นบ้านใช่ไหมคะ เราจะได้โฉนดที่ดินเป็นของตัวเองด้วย ก็คือแบบพื้นที่ตรงนี้ฉันทำอะไรก็ได้ แต่ข้อเสียของมันไม่ใช่ไม่มีนะ ข้อเสียของมันเลยก็คือผนังอ่ะมันก็ยังติดกันเหมือนคอนโด เพราะฉะนั้นเวลาเขาทำอะไรกิจกรรมกันอะแบบได้ยินเสียงนาฬิกาปลุกเนี้ยเขาปลุกมาปุ๊บเราตื่นด้วยอะไรประมาณนั้นก็ยังคงมีอยู่ค่ะ ถ้าใครไม่ชอบความวุ่นวายแบบนี้ก็อาจจะต้องขยับไปบ้านเดี่ยว แต่ถ้างบไม่ถึงอาจจะอยู่ทาวน์เฮาส์ตรงกลางก็ได้ค่ะ เพราะว่ามันก็จะผ่อนคลายมากกว่าคอนโดหน่อย
Okay.
แล้วก็ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งเลยคือบางทีเราจะเจอเพื่อนบ้านจอดรถขวางบ้าง ถ้าเราคุยกันยากเนี่ยก็คือน่าจะหนักหน่วงหน่อย แต่ว่าถ้าคุยกันได้มันก็ไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าสมมติคุยกันยากเนี่ยอาจจะต้องใช้กฎหมายมาเป็นตัวช่วยให้เราแก้ปัญหาในตรงนี้ แต่ไม่ต้องห่วงค่ะ บ้านอ้อมอะดูแล้วเพื่อนบ้านโอเค ซึ่งจริงๆคอนโดกับทาวน์เฮาส์อะราคามันจะดูแตกต่างกันหลักแสนใช่ไหมคะ แต่ถ้ามาคำนวณยอดในการผ่อนแล้วว่าค่าใช้จ่ายมันจะต่างกันแค่แบบเดือนละ สองสามพันเอง ถ้าใครไหวต่อเดือนเนี่ยอาจจะขยับมาเป็นทาวน์เฮาส์ก็น่าจะดีกว่า ส่วนสุดท้ายนะคะก็คือบ้านเดี่ยวค่ะ ประเภทบ้านเดี่ยวเนี่ยจะให้ความเป็นส่วนตัวค่อนข้างสูงเนาะ เพราะว่าพื้นที่เราอ่ะมันจะกว้างขึ้น แล้วบ้านมันจะไม่ได้ติดกับใคร ปัญหาของเสียงดังรบกวนเนี่ยมันจะหมดไป ถ้าใครต้องการความเป็นส่วนตัวเนี่ยต้องเป็นบ้านเดี่ยวเท่านั้น แล้วคือเขาอ่ะจะอยู่ กันในส่วนพื้นที่ของตัวเอง มันจะทำให้มีความรู้สึกค่อนข้างสงบ เวลาแบบเราทำงาน work from home เนี่ยมันก็จะทำง่ายนั่นเองค่ะ เพราะว่ามันจะไม่มีอะไรมารบกวนให้วุ่นวายมากมาย เพื่อนบ้านก็น้อย บ้านก็ไม่ได้ติดใคร แต่ถ้าใครชอบเพื่อนเยอะๆก็อาจจะเหงาหน่อยนึงนะ แล้วก็บ้านเดี่ยวเนี่ยเหมาะกับบ้านที่ครอบครัวมีประมาณสี่คนขึ้นไปนะคะ เพราะว่าปกติแล้วบ้านเดี่ยวเนี่ยมันจะมีสามห้องนอนซะส่วนใหญ่ อ่ะส่วนใหญ่น่าจะเป็นสามห้องนอน เท่าที่เคยขายมา ขอนึกก่อน อืมส่วนใหญ่จะเป็นสามห้องนอนค่ะบ้านเดี่ยว มันจะแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนของใครของมันได้ดีเลย หรือถ้าใครอยู่กันสองคนแล้วอีกห้องเก็บไว้แบบเป็นห้องแต่งตัวก็ได้ แบบว่ามันมันดีตรงที่มันได้จัดสรรได้เยอะ เพราะว่าบ้านมันใหญ่ขึ้นค่ะ คือทาวน์เฮาส์มันก็ทำได้นะ แต่ว่าบ้านเดี่ยวทำได้เยอะกว่าเท่านั้นเอง แล้วก็จะมีโซนที่เราแบบสามารถประดิษฐ์ประดอยให้บ้านตัวเองสวยงามขึ้นทำเป็นสวนนั่งเล่นทำศาลาเอาศาลามาเพิ่มอย่างเงี้ย เออ จัดไปแบบเต็มที่เลย จะเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้บ้านเราได้แบบเยอะขึ้นนั่นเอง และที่สำคัญบ้านเดี่ยวเนี่ยจอดรถได้ขั้นต่ำหนึ่งคันแน่นอน หรืออาจจะสองคันก็เป็นไปได้อยู่ที่เราวาง layout ไว้ แล้วก็เหมาะกับคนที่ชอบแต่งบ้านนะคะ เพราะว่าเรามีพื้นที่บ้านเยอะใช่ไหม แล้วก็จะแต่งได้แบบแต่งได้เยอะกว่าทาวน์เฮาส์อีกอะซึ่งการเดินทางนะคะ มันก็จะพอๆกับทาวน์เฮาส์แหละ ถ้าใครเน้นการเดินทางง่ายเหมาะกับคอนโดค่ะ แต่ถ้าใครสามารถขับรถไปทำงานได้ขับรถเข้าออกได้เนี่ย ก็อาจจะขยับเป็นทาวน์เฮาส์หรือบ้านเดี่ยว อยู่ที่ว่างบประมาณของตัวเองว่าเราชอบแบบไหน แล้วก็ชอบความเป็นส่วนตัวมากแค่ไหนนั่นเอง แต่ส่วนตัวสำหรับอ้อมนะ คือจริงๆอะไลฟ์สไตล์อ้อมอะค่อนข้างเหมาะกับคอนโดนะคะ เพราะว่าแบบเป็นคนขี้เกียจ ไม่ชอบทำงานบ้าน แล้วก็แบบไม่ชอบเดินเยอะ แต่ว่าสุดท้ายอะชอบบ้านเดี่ยวมากกว่า เพราะว่าเราได้ตกแต่งพื้นที่เยอะมาก ขนาดอ้อมทำบ้านของตัวเองอะวิธีการในการตกแต่งอะยังไม่พอเลยห้องที่เลือกไว้ห้องที่ทำไว้อะเออ มันไม่พอจริงเพราะว่าแบบเป็นคนที่ชอบแต่งบ้าน เออ ชอบแต่งบ้านแต่ไม่ชอบดูแลบ้านก็ย้อนแย้งเหมือนกันนะ เออ คือเห็นชอบเห็นมันสวยๆแหละ แต่ว่าเวลาทำความสะอาดเนี่ยอาจจะต้องให้คนอื่นเป็นคนดูแล เออ อาจจะต้องจ้างแม่บ้านอะไรเงี้ย เออ พอเป็นบ้านเดี่ยวแล้วมันแบบค่อนข้างมีความเป็นส่วนตัวเวลาเราอยากทำอะไรอะ เคยไปใช้ชีวิตในคอนโดแล้วรู้สึกว่ามันไปไหนลำบาก มันไปง่ายแต่มันไปลำบาก เพราะว่าแบบเดินแป๊บๆถึงห้องโถง เดินแป๊บๆถึงห้องนอน เราอยากจะเพิ่มมุมทำงานของเราเองเนี่ย เออ มันอาจจะเพิ่มยาก อยากจะเพิ่มมุมจิบน้ำชาอะไรเงี้ย มันก็จะเพิ่มไม่ได้เพราะพื้นที่มันน้อย อืม แล้วพอไปอยู่ทาวน์เฮาส์เนี่ย มันก็โอเคสำหรับอ้อมนะ คือมันเหมือนแบบว่ามันมีเพื่อนบ้านคอยช่วยเหลือเวลาแบบขาดเหลืออะไรอย่างเงี้ย เออ ขอความช่วยเหลือได้ง่าย เพราะว่าเออ มันอยู่กันหลายคนอย่างเงี้ย ขอแรงมาช่วยยกของนู่นนี่นั่น เออ ง่ายมากเลย แต่ถ้าไปอยู่บ้านเดี่ยวเนี่ยมันจะดีตรงที่มันได้ความเป็นส่วนตัว แต่เวลาขอความช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะได้น้อยหน่อย แต่ถ้าใครไม่ติดเรื่องในการช่วยเหลือเนี่ยก็บ้านเดี่ยวก็ได้นะ แต่สำหรับอ้อมโดยสรุปแล้วอ้อมก็ยังชอบบ้านเดี่ยว เพราะว่ามันมีพื้นที่ให้เราตกแต่งเพิ่ม เออคือแบบอยากแต่งบ้านอะเวลาเราไปดูรูปอะไรแล้วมันสวยเราก็อยากเอามาแต่งบ้างอะไรประมาณเนี้ย อืม ถ้าใครดูแล้วงบมันได้อะทั้งสามแบบอะก็แล้วแต่ไลฟ์สไตล์เราเลย แต่ว่าถ้าใครดูแล้วมีงบจำกัดอ่ะก็เรียงไปเลยว่าราคาถูกไปถึงแพงนะคะก็คือเป็นคอนโดทาวน์เฮาส์แล้วก็บ้านเดี่ยวนั่นเองค่ะ ก็ลองเลือกสรรในประเภทบ้านที่ตัวเองชอบดูนะคะว่าแบบไหนตรงกับไลฟ์สไตล์แบบไหนที่อยู่ในงบที่เราวางแผนไว้ ถ้าใครสนใจบ้านในย่านมีนบุรีรามอินทรารามคำแหงหนองจอกสายไหมนะคะ ทักเข้ามาหาอ้อมได้เลยอ้อมมีบ้านรอคุณอยู่ กับเพจเนรมิตบ้านมาขาย by Penhouse ค่ะ วันนี้อ้อมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ